ดีตอนเช้า ตอนนี้เราก็ มารอขึ้นรถรับส่งเหมือนเดิมนะครับ เช้าวันสุดท้ายของการทำงานแล้วว่าพรุ่งนี้เราจะหยุด วันนี้ลมก็ เย็นพอสมควร ตอนนี้เราก็ถึงโรงงานแล้วมาที่รถแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะกินว่า ก็จะกินข้าวเช้า วันนี้เรา ห่อปลาทู น้ำพริกผักต้มแล้วก็หนังไก่มา จะแบ่งกินเช้ากับกลางวันนะ ลืมกรอกน้ำมาด้วย เพราะว่าต้องกินข้าวเช้าด้วยเพราะเดี๋ยวไม่มีแรง โดยพื้นฐานเป็นกระเพาะอยู่แล้ว ก็ต้องกินรองท้องไปด้วย ช่วงนี้ก็หิวหิวผิดปกติหิวเหมือนคนรวยมาก เมื่อก่อนนี้ต้องทนหิวนะครับ เพราะว่า เรามีน้อย ช่วงนี้เราก็ พยายามจะทนให้ได้แต่ก็ ทนเท่าที่ทนได้นะครับเพราะว่ามันหิวอ่ะมันหิวแล้ว ขอให้มีเงิน สมกับที่หิวอ่ะเพราะว่าทุกอย่างมันต้องใช้เงินเนาะ อันนี้ก็ปลาทูพี่เขาซื้อมาไว้ ตั้งแต่วันก่อนก็เอาของพี่เขามาหน่อยหนึ่ง ครึ่งของครึ่งตัว กับผักต้มที่เขาต้มไว้ เดี๋ยว มีงบเราก็ซื้อปลาทูมาไว้บ้างดีกว่ามันกินได้หลายวัน เอามานึ่งกินกับผัก กำลังดีเลย ปลาบำรุง ว่ากินได้เยอะอยู่แล้วเพราะว่ามันเค็ม ปลาทูนิดนึงแล้วก็น่าจะกินผักต้มได้ครึ่งหัว คนชอบกินผัก มันก็ใส่กินกับพี่เขาไปก่อน เขาจะกิน เพราะถ้าเป็นไม่ได้ก็จะพยายามหุงข้าวมากินทุกวัน เพราะว่าข้าวเราก็เยอะอยู่นะ หุงข้าวมันกินได้ก็ดี แต่มีงบทำหมูแดดเดียวไว้ แต่ตอนนี้คืออยากกินหมูตุ๋นมากเลยยังไม่ได้กิน ไม่ไหว ทู ที่โรงงานเขาก็จะมี ของมาขายนะครับ ตลาดตอนเช้า อยู่ในโรงงานมันก็ประหยัดดีเราไม่ต้องไปข้างนอก ว่าข้างนอกของแพงเราก็ไม่ได้ไปเดินนานแล้วอ่ะ แต่ที่เราก็ไปซื้อผักมาไว้ต้ม ต้มหมู แล้วเราก็เพิ่งไปซื้อหม่าล่ามา โอ้โหนานมาก ตอนนี้เราพอมีงบแล้วก็ไปซื้อหมูมากินบ้าง แต่ว่าจะไม่ค่อยกินไก่นะ ไม่ค่อยชอบกินไก่เท่าไหร่ ชอบกินปลา มากกว่าปลากับหมู แต่ว่า จะเป็นคนที่แบบ ชอบ ไม่ได้ชอบกินมากจะไม่ค่อยกินน้ำปลาที่ไม่ค่อยกินไม่ใช่นะ คือกลัวก้างติดคอ มันคมแบบนี้ แล้วก็คือโตแล้วเนาะเราต้องหัดแกะก้างเราต้องกินชอบเราก็ต้องกิน มันทำให้เราเจริญอาหาร2 ปีที่ผ่านมาบอกเลยว่า อาหารหลักเลยคือปลาร้า ตอนนี้เราก็จะพยายาม เห็นพี่เขา ซื้อปลาทูมามันก็โอเคนะ ถ้าเราซื้อมา20 บาทได้ไหมเราก็ซื้อได้หลายวันมันก็โอเคอ่ะ กินข้าวได้เยอะด้วยแล้วกินผักด้วย ซื้อกะหล่ำปีมา แบบไม่รู้ว่ามีบรอกโคลีขายไหม ยังไม่ได้ดูเลยว่าที่โรงงานมีผักอะไรขายมั่งเพราะผักนานๆมันจะมาขายที นอกจากว่า เดือนหน้าเนี่ยจะมีตลาดนัด คนพิการ ทุกวันเงินเดือนออก เขาก็จะมาขาย จะได้ซื้อผัก แต่ถ้าเป็นตลาดนัดตอนเช้าของโรงงานอ่ะคือเราก็จะมีของกินกับผลไม้บางทีก็มีขนม แล้วเราไม่ต้องไปแคนทีน แล้วลงรถมาปุ๊บ เราก็เอาข้าวมากินที่รถได้เลย ถ้าพอแล้ว45-50แล้วก็ไปที่บัตรไปทำงาน แล้วก็มีเวลานั่งเล่นนะคะเพราะว่าเขาไปข้างในโรงงานมันหนาว มันนั่งรถมานั่งเล่นในรถมันก็พออุ่นพอได้อุ่น โอเคกินหนังไก่นิดหน่อยไอ้หนังไก่พี่เขาให้มาพี่หัวหน้าให้มา อร่อย ยังไม่ได้ลองชั่งน้ำหนักเลยว่า ขึ้นบ้างไหม เพราะว่า ตอนนี้เช็คสุขภาพอะ หนัก54แต่ตอนไปหาพี่ ที่รู้จักกันอะไปชั่งน้ำหนักเหลือ50ตอนนี้ก็เลยอยากดูน้ำหนักจริงๆของตัวเอง ว่าหนักเท่าไหร่ เพราะเมื่อวานไป พบแพทย์มาก็ ปกติแต่ว่าคอเลสเตอรอลก็สูงเหมือนเดิมแต่ว่ามันก็ลดลง บางทีจะสูงมากปีนี้เหลือแค่250 252ก็ถือว่าต่ำกว่าทุกปี แต่มันก็อยู่ในเกณฑ์ที่สูง แล้วก็ มีภูมิแพ้นิดหน่อยแต่คือเป็นภูมิแพ้เป็นภูมิแพ้อยู่แล้ว ตอนนี้มันต้องระวังเพราะว่าอากาศมันเย็น เสี่ยงมากที่จะภูมิแพ้กำเริบ เพราะว่า นิดหน่อยก็น้ำมูกไหลแล้ว เป็นคนที่ขี้หนาวครับตอนอากาศหนาวไม่ไหวเลือดน้อยด้วย นี่คือเหตุผลที่อยากบำรุงตัวเองให้มันแข็งแรง ถ้านิดหน่อยเราแดดแอดมันก็ไม่ไหว รายได้เรามันลดลงด้วย อยากจะแข็งแรงที่สุดเท่าที่จะแข็งแรงได้ จะได้ไม่ไปเป็นภาระใครด้วย อร่อย โอเคแล้วก็ น่าจะ นี่แหละ เช้าครึ่งหนึ่งกลางวันครึ่งหนึ่ง แบ่งแล้ว ตามปกติจริงๆแล้วอะ ถ้ากินคนเดียวจริงๆนะ เรารู้ว่า หมด กินกะหล่ำปี ครึ่งหัวคนเดียวไงก็หมดมื้อเดียวก็หมด มีวันละหัวยังไง แล้วไปชอบกินผัก แล้วเราไปซื้อที่ผักต้มที่ ตลาดมันก็แพงเนาะเราซื้อเป็นหัว มานึ่งเองดีกว่า ถูกกว่าเยอะ โอเควันนี้ก็6:35แล้วก็จะรีแลกซ์สักพักหนึ่ง แล้วเดี๋ยวค่อยไปทำงาน โอเคตอนกลางวัน ไปกดขนมมา ยังไม่ได้กินข้าวนะอยากกินขนมอ่ะ มีเงินสดอยู่40 บาท ซื้อไปแล้ว22 บาท ทำไมเหรอ กินกินไปเถอะ หิวก็กิน ง่วงก็นอน กินเท่าที่มี ถ้าพรุ่งนี้มันจะอดก็เป็นเรื่องของพรุ่งนี้ไป วันต่อวัน ช่างมัน อย่าคิดมากแล้ว หิวก็อยากกินไม่อยากอดแล้วอ่ะ อดทนมานานแล้ว กับความหิว ความหิวโหย ขนมก็ไม่ได้กิน ทำไมไม่อยากกินกินละสนใจละ ใครจะว่าไงช่างแม่งหิว อยากกิน หนูทนมามากพอแล้ว หิวก็กินดีกว่า ทีแรกก็ กดตังค์หมดอะช่างมัน กินไปก่อน ไปหาเอาห้า ทำงานมาเหนื่อยๆก็อยากกินอะไรอร่อยๆเนาะ อดทนหิวมาพอแล้ว กินของอร่อยๆดีกว่า สังคมก็ไม่ได้ออกเที่ยวก็ไม่ได้เที่ยวไปไหนก็ไม่ได้ไป อดทนมากๆพอแล้ว ปีนี้แหละ ต้องได้ไปใช้ชีวิตให้คุ้ม ไม่รู้ว่าชีวิตจะยืนยาวแค่ไหน ไปที่ไปได้อะ รอเงินมาตั้งตัวอย่างเดียว อาการตอนนี้ก็3 วันดี 10 วันเครียด แล้วก็ ช่างมัน กินอะไรไม่ออกกินไปก่อน ช่างมัน เครียดไป วันนี้เครียดพรุ่งนี้ก็ต้องตื่นมาเครียดเลย กินอิ่มดีกว่า กินให้อิ่มทำงาน นอนหลับ พรุ่งนี้เข้าบ้านกันไหม ตื่นมาเข้าบ้านกันไหม ใช้ชีวิตเผื่อไม่ตื่นไปเลย มันไม่มีอะไรแน่นอน อันนี้ก็เหลือเงิน70ในบัญชีเดี๋ยว ไปถามพี่ๆในแผนก ว่าใครมี โอนให้เขาแล้วก็เอาเงินสดออกมาไว้ใช้ ตอนเย็นจะเอารถไปล้าง ฝุ่นเขอะมาก ก็จะไปบ้านพี่หมี เขานัดกิน กันเดี๋ยวเราก็ ไปแป๊บหนึ่งแหละ เกรงใจเขา จะให้เขาเลี้ยงตลอดก็ไม่ได้ วันหนึ่งเราพร้อมเรา ก็จะกินกับเขา นี่ก็ไปนั่งเล่นนั่งชิวกับเขาพอแล้วออกมาล้างรถ อย่างเราก็จะใช้ชีวิต เจอเพื่อนเจอฝูงมั่ง อยู่คนเดียวมากๆก็ ต้องแพนิคต้องซึมเศร้า เครียดเกิน ก็ ไม่รู้ว่า 2-3 เดือนข้างหน้าจะได้ออกจากงานไหม จะตั้งตัวได้หรือเปล่า เดี๋ยวไปหาเพื่อนก่อน ย้ายแผนกมาหลายปีแล้ว ก็ยังไม่ได้ไปกินข้าวกับเพื่อนเลย เมื่อตอนสิ้นปีเนี่ยเมื่อเดือนที่แล้ว อยากไปสังสรรค์กับเพื่อนได้ไปกินกับเพื่อน เราก็อยาก ไปกินกับเพื่อนใหม่บ้าง คนก็ออกจากงาน ไม่แน่นอน เผื่อใน3 เดือน 6 เดือนถ้าเราตั้งตัวไม่ได้เราก็ต้องออกจากงานเอาเงิน ไปใช้หนี้แล้วก็ไปตั้งตัว แต่ถ้า โชคดีถูกลอตเตอรี่มาก่อน ถูกหวยได้รางวัลใหญ่มา แล้วก็อาจจะได้ทำงานต่อ แต่ถ้ามันไม่ได้จริงๆก็ no plan เลย ก็จะกลายเป็นคนตกงานไป ออกจากงานเอาเงินไปใช้หนี้ ได้ติดตัวสักหน่อยก็ได้ไปเที่ยวไปเลย ถ้ามันจะไม่ดีขึ้นกว่านี้จริงๆ ก็ต้องปล่อยให้เขายืดไป จนยืดไป เราก็ยื้อมาเต็มที่แล้วแหละ5 ปีกว่า หลายๆคนก็เสียดายแทนแต่ ถ้า ครึ่งปีเนี่ยมันไม่ฟื้นอ่ะ ก็ต้องยอมปล่อย จริงปีนี้มันไม่ฟื้นมันก็ต้องยอมปล่อย แล้วหนี้เรามันเยอะอ่ะ ออกมาก็จ่ายค่างวดมาก็จ่ายค่างวดประกันรถ หนี้อย่างอื่นเราก็ไม่ได้ใช้เลยอ่ะมันก็ไม่ได้ลดลงเลย ก็มัน หาเงินแสนมาเคลียร์ หนี้ตัวเองไม่ได้แล้วก็ ต้องยอมออกจากงานอ่ะ เงินกองทุนไป ตอนนี้รวมๆแล้วก็น่าจะอยู่ได้ 120,000แล้วป่ะ ทำปีก็น่าจะได้150,000 ปีนี้ไปก็600,000แล้ว เราก็ไม่รู้ว่าชีวิต ใน3 เดือนข้างหน้ามันจะเป็นแบบไหน แล้วมันไม่ได้เงินก้อนใหญ่มาช่วยจริงๆ ก็ ต้องยอม ต้องยอมเป็นคนตกงานไป เดี๋ยวขอให้เป็นปีที่ดีนะ ไม่อยากเริ่มต้นใหม่ ในช่วงมา แต่ก็ยังว่านะ คนมันต้อง 650,000ต้องรอดูก่อน เนี่ยวันๆก็นั่งแพร่มนั่งเครียดอยู่แบบนี้นะ วันไหนเครียดก็เครียด พฤษภานี้รถก็6 ปีแล้ว เพิ่งผ่อนไปได้100,000เข้าโครงการ3 รอบแล้ว พิงเลยว่าได้กัดฟันสู้เอา จ่าย แบบเต็มไปเลย 9,400ถ้าเราไม่มีศักยภาพเพียงพอก็ต้องปล่อย แต่ได้มันก็จะได้อะดูแลให้ดีที่สุด ตอนนี้ก็ใช้ชีวิตไปเลย ภายสิ้นสุดก็พฤษภา เราก็จะครบ15 ปี ถ้ามันเคลียร์อะไรไม่ได้เลยก็ ต้องยอม ออกจากงาน เป็นบุคคลล้มละลายไป หวังน้อยหมดแล้วทาง นี่600,000เริ่มงวดรถ 650,000มันก็ยังโอเค ตอนนี้มันแบกทุกอย่างไปหมดเลย แล้วมันจะไปต่อไหวไหม เพราะถ้าออกจากงานก็ไม่รู้จะไปอยู่ไหนเหมือนกัน แต่ถ้าอยู่ไม่มีที่ไป มันก็ต้องปล่อยรถด้วย อายุ ก็ต้องไปต่อสู้คดีกันเนี่ย ค่ะ ขอบ่นหน่อยค่ะอัดอั้นตันใจ เดี๋ยวกินขนมเสร็จก็ จะงีบ นอนไม่หลับ ปีนี้ อย่างน้อยภูมิใจ เริ่มต้นปีใหม่มาแล้วได้กินขนมทุกวัน จากแค่2 ปีผ่านมาแทบไม่ได้กินเลยอะ กินแทบจะนับครั้งได้ อะไรมันก็ไม่สนใจต้องซื้อกินเอง ไม่อยากเป็นภาระใครแล้ว แต่ไม่รู้ว่าจะ ต่อสู้เพื่อตัวเองได้มากแค่ไหน เงียบสักแป๊บ สวัสดีตอนเย็น ตอนนี้ก็ชิบะเลิกงานแล้วค่ะ กดขาไก่มานั่งกิน รอออกจากบริษัทนะคะ รอรถบริษัทออกก่อน ทุ่ม 15กว่ารถจะหมดก็ประมาณ ทุ่มครึ่งแต่ก็ไปติดอยู่ข้างนอกอีก ใกล้2 ทุ่มแล้วค่อยกลับ ก็ไปกินขาไก่แป๊บนึงแล้วก็จะงีบง่วงนอนมาก อันนี้เป็น อยากขนมทุกวันเลย ไม่เป็นไร วันนี้ทำงานเหนื่อยมาก ง่วงมาก ก็ทยอยกลับกัน ใกล้หมดแล้ว ไม่อยากเป็นรถติดอะคะ ฟังเพลงมันก็สนุกอยู่หรอกแต่ติดรถติดนานก็ น้ำมันเราเหลือน้อยด้วย ไม่เสี่ยงมันติดอะคะ วันนี้ไม่ค่อย หิวข้าวของมันจะหิวตอนเย็น จริงๆตอนเย็นก็มีประโยชน์นะเพราะว่าเนี้ยคือแล้วนอน ง่วงนอน ขอนอนก่อนแล้วกัน ตอนนี้ก็ ทุ่ม เกือบ2 ทุ่มแล้วนะครับ เราก็จะกลับห้อง มาเราจะไปบ้านพี่หมิงกัน เขานัดกินกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะออกมาล้างรถแล้วค่อยกลับหอ แล้วไปซื้อน้ำส้ม ให้ไปกินกับเขา รถแอม
แตะบอลสองที
แม่งยิงบอลอย่างกับฟุตซอลไอ้
ที่เป็น
อาจารย์อากาต้อยหนึ่ง
เก่ามาจากนู่นแล้วเฮริกลาสัน
มาสันนี่เก่งนะ
ใครอีกอะ
อันนี้ก็
Goodbye.
4 ทุ่มกว่านะครับ ก็ถึงหอแล้ว เมื่อกี้ก็ไปบ้าน พี่ในแผนกมานะครับแล้วก็ เพิ่งกลับมา แวะไป ฉีดน้ำลูกชายมานะครับฝุ่นมันเกาะเยอะมากก็เดี๋ยวตอนนี้ก็ เข้าหอ รวมคลิปแล้วก็ อาบน้ำนอน สวดมนต์นอนนะครับ โอเคไว้ ไม่รู้ว่าในห้องจะ ถ่ายคลิปได้ไหมนะครับเพราะว่าไม่รู้ว่ามีคนอยู่ไหม ถ้า ยังไงก็ โอเค เดี๋ยวเก็บของก่อนนะ แล้วก็เข้าห้องมาแล้ว เมื่อกี้เราก็ แอบไปซักผ้ามาแล้วนะครับแต่ตอนนี้จะอาบน้ำรอ ผ้า ชุบน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็ อาบน้ำ ซักผ้าเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ ดึกแล้ว เตรียมตัวสวดมนต์นะครับเนาะ พรุ่งนี้หวยออก นอนเอาเลขก่อน ฝันดีครับ พรุ่งนี้เจอกัน บ๊ายบาย